ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะครับ แนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทยวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ล่าไปที่ สาม นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป สิบสาม ยี่สิบสาม แปดสิบสาม ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่ สิบสาม นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือน กับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ